ชีวิตคนเรานะครับ ผมว่ามันยิ่งกว่าละครอีกนะครับ วันนี้นะครับผม อยากจะมาพูดนะครับในหัวข้อคลิปนะครับว่า เนรคุณนะครับ เคยให้ที่อยู่อาศัยแต่มาวันนี้นะครับ กลับมาหักหลังนะครับมาทำร้ายกันนะครับ เรื่องนี้มันเป็น จะถือว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับอยากให้เป็นข้อคิดนะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ คือมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ผมจะขอเรียกว่าตากับยายแล้วกันนะครับ ซึ่งบ้านตากับยายเนี่ย ก็มีลูกๆหลานๆนะครับ เข้าไปอยู่อาศัยไปเรียนหนังสือนะครับตั้งแต่ ชั้นมัธยมนะครับ จน บางคนเรียนจบปวช ปวส จนอพอเรียนจบก็ไปทำงานนะครับบางคน เรียนจบแล้วก็ทำงานก็ยังพักอาศัยอยู่กับ บ้านตากับยายนะครับ จนวันหนึ่งนะครับตากับยายเขา มีที่ดินนะครับ อยู่ประมาณห้าสิบไร่นะครับ ซึ่งเขาก็แบ่งให้ลูกสาวเขาทั้ง ทั้งสองคนที่ยังอยู่กับเขาอยู่นะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ย ก็อีกประมาณมีพี่น้องอีกสามคนนะครับก็ย้ายไปมีครอบครัวอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ ซึ่งสองคนนี้ที่อยู่กับตากับยายเขาก็ ยาตากับยายก็ได้แบ่งที่ดินให้นะครับโดยให้เข้าชื่อร่วมกันนะครับ ซึ่งผมจะเรียกเขาว่า ขอเรียกเป็นในนามสมมุตินะครับว่าน้ากับป้านะครับ ซึ่งน้ากับป้าเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับในการถือครองที่ดินนะครับโดยลงชื่อไว้คู่กันนะครับ คนละครึ่งนะครับก็คิดง่ายๆก็คนละประมาณยี่สิบห้าไร่นะครับ มันมีอยู่มาวันหนึ่งนะครับ ป้าแกป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้นะครับ ซึ่งแกก็ได้เรียกพี่น้องทั้งหมดนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับทั้งที่ ยังอยู่ร่วมชายคาเดียวกันแล้วก็ พี่น้องที่แยกตัวออกไปมีครอบครัวแล้วนะครับ มาสั่งเสียนะครับว่าที่ดินในส่วนที่แกมีสิทธิ์มีเสียงนะครับ ประมาณยี่สิบห้าไร่นะครับขอยก ทั้งหมดเนี่ย ให้หลานแกนะครับซึ่งหลานแกเนี่ยหลานคนเนี้ยแก เลี้ยงดูมาตั้งแต่แบเบาะเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งหลานคนเนี้ยเป็นลูกของน้านะครับ ซึ่งแกสั่งเสียไว้พี่น้องทุกคนได้ยินหมดเลยนะครับ ว่า เอ่อยกขอยกที่แปลงนี้ให้นะครับให้หลานนะครับ ทีนี้มันมีเรื่องอยู่ว่านะครับเรื่องมันมีจุดเปลี่ยนอยู่ว่านะครับช่วงที่หลังจากเสร็จงานศพป้าแกไปแล้วนะครับ ที่ตรงเนี้ยจะต้องเดิมดำเนินการทำเรื่องนะครับ เพื่อ โอนเป็นชื่อหลานนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าที่แปลงเนี่ยน้ากับป้าเนี่ย ถือครองกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง แล้วก็ป้าแกเนี่ยเป็นคนไม่มีครอบครัวนะครับ จะเรียกว่าสาวแก่ก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง ตามกฎหมายแล้วเนี่ยที่ดินในส่วนของสาวแก่หรือคนไม่มีครอบครัวนะครับ ไม่มีทายาทนะครับ ตามกฎหมายมันมีช่องโหว่นะครับ ก็คือ พี่น้องคนอื่นๆนะครับ ที่แยกตัวออกไปแล้วเนี่ยสามารถไปฟ้องร้อง ขอแบ่งตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับ มันยิ่งกว่าละครนะครับ มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ คือมีผู้พี่น้องคนหนึ่งในนั้นนะครับ ได้ไปยื่น ยื่นเรื่องต่อ ต่อศาลนะครับว่า ต้องการขอให้แบ่งในส่วนของเอ่อผู้ตายนะครับ ซึ่ง ซึ่งน้าแกเนี่ย ก็เสียใจนะครับว่า พี่น้องที่คลานตามกันมานะครับ ไม่คิดนะครับว่า จะมาทำร้ายแกแบบนี้นะครับ ซ้ำร้ายนะครับ ลูกๆหลานๆนะครับ ที่แกเคยดูแลนะครับ ที่เคย มาเรียนหนังสือนะครับ ที่บ้านตากับยายนะครับ ก็เข้าร่วมกับ พี่น้องของน้าแกนะครับ ในการ ยื่นขอส่วนแบ่งนะครับ เนื่องจากว่าที่ดินแปลงเนี่ย พี่น้องที่แยกตัวออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีบางคนเนี่ยเสียไปแล้ว แต่ว่าคนที่จะมีกรรมสิทธิ์ก็คือลูกของคนที่เสียไปแล้วนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งมันก็คือลูกหลาน ตามที่ผมเอ่ยถึงนะครับ ก็คือเคยเข้ามาเรียนหนังสือ แล้วก็เคยมากินอยู่อาศัยบ้านตากับยายนะครับ ซึ่งตากับยายเนี่ย ก็เคยเขาเขาก็แบ่งที่ดิน ให้ น้ากับป้าแกไปแล้วนะครับ ส่วนพี่น้องคนอื่นๆเนี่ยที่มีครอบครัวเนี่ย ตากับยายก็ มาซื้อที่ดินให้ต่างหากนะครับ ซึ่งถ้าคุณ ไม่พอใจนะครับ หรือไม่พอใจในที่ดินที่เขาซื้อให้ตั้งแต่แรก ก็ควรจะยกมือขอ ประท้วงนะครับว่า ที่ดินที่ซื้อให้ใหม่เนี่ย มันไม่ยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้เป็นข้ออ้างนะครับ ในการ หาเหตุผลในการทำดำเนินการยื่นเรื่องฟ้องศาลนะครับ ว่า ขอส่วนแบ่งใน ในส่วนของผู้ตายไปแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อเอามาจัดการแบ่งให้กับพี่น้องแต่ละคน แล้วก็ลูกหลานที่พ่อแม่ตายไปแล้วนะครับ ให้มา มีกรรมสิทธิ์ได้ถือครองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ จบลงนะครับ เพราะว่าน้าแก อยากจะตัดจบปัญหานะครับ แล้วก็อยากจะตัดจะเรียกได้ว่าตัดพี่ตัดน้องเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วน้าแกก็ได้จ้างทนายนะครับ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งที่ยื่นเรื่องฟ้องศาลมาเนี่ยก็มีการจ้างทนายเหมือนกันนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ตัดสินใจนะครับ แบ่ง ที่ดินให้นะครับ แต่ละคนไปนะครับ เพื่อจะตัดจบปัญหานะครับ แล้วก็ ไม่อยากให้เรื่องมันยืดเยื้อนะครับ ซึ่ง มันก็ เหมือนที่ผมพูดไว้ต้นคลิปนะครับว่าเนรคุณนะครับ เคยให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่อาศัยนะครับ แต่มาวันนี้นะครับ ลูกหลานทุกคน หรือที่เกี่ยวข้องนะครับ กับ เนรคุณนะครับ หักหลังนะครับ แต่มันก็ยังมีในส่วนดีนะครับ ในเรื่องร้ายมันก็ยังมีดีนะครับ ก็ยังมีพี่น้องอยู่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพี่สาวของน้าแกนะครับ แกก็ได้ไปเข้าไปพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับน้านะครับ ว่าถ้าเกิดที่ดินแปลงเนี้ยเรื่องมันจบหมดแล้วยกให้หมดแล้ว แกเนี่ย จะยกคืนให้หลานนะครับ จะโอนคืนให้ทันทีนะครับ แกบอกว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของแกนะครับ เพราะว่า แกออกมามีครอบครัวแล้วนะครับ ซึ่งแก คิดว่าความยุติธรรมเนี่ย หลานควรได้นะครับ เพราะว่าผู้ตายเขาได้สั่งเสียไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ว่าต้องการยกที่ดินแปลงนี้นะครับ ให้หลานนะครับ ซึ่งน้าเขาก็ ผม ผมก็คิดนะครับ ในมุมมองคนนอกนะครับ ก็ มองว่า น้าแกก็ คงจะมองเห็นอะไรอีกเยอะนะครับ ใน ช่วงที่ปัญหารุมเร้าอะไรไปหมดแบบนี้นะครับ ก็จะมองเห็นคนได้ชัดขึ้นนะครับ ว่า ใครที่ มองเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนนะครับ เข้ามาหวังผลประโยชน์นะครับ ใครที่รักจริงแล้วก็ เอ่อเป็นกัลยาณมิตรแท้ที่จริงๆนะครับ มันก็ เหมือนที่เขาว่านะครับ อำนาจของเงินอำนาจของ ทรัพย์สินหรือว่าเงินทองนะครับ มันสามารถทำลาย ได้ทุกๆอย่างจริงๆนะครับ มันสามารถมันสามารถเปลี่ยนคนเนี่ยให้ เป็นอีกคนนึงได้เลยนะครับ ทั้งที่เมื่อก่อนนะครับ ก็ มองเหมือนว่าจะเป็นคนดีนะครับ รักพี่รักน้องนะครับ แต่มาวันนี้นะครับ กลับเป็นอีกคนนึงนะครับ มันก็ เรื่องเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ทั้งที่ คนที่ดำเนินการเพื่อขอแบ่งที่นะครับ ก็ ไม่ใช่คนยากคนจนอะไรนะครับ จะเรียกได้ว่าไม้ใกล้ฝั่งแล้วก็ว่าได้นะครับ อายุก็ มากกว่าเจ็ดสิบแล้วนะครับ แต่ก็ ทำไมยังอยากได้ของ คนอื่นนะครับ ทั้งที่พ่อแม่นะครับ ที่เป็นคนถือกรรมสิทธิ์ตั้งแต่แรกนะครับ ก็เขาก็ไม่ได้คิดที่จะแบ่งให้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ กรณีแบบนี้มันก็เหมือนกับ ไปขโมยที่ดินของคนตายมานะครับ ไปเอาไปยึดมาดื้อๆเลยนะครับ ทั้งที่ คนตายก็ได้สั่งเสียแล้วนะครับว่า ที่ดินแปลงนี้เขายกให้หลานนะครับ มันก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า เรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเรื่องอะไรสำคัญเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะจัดการให้มันเรียบร้อยนะครับ ไม่ควรจะปล่อยให้มันคาราคาซังนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับ เอ่อผมมองว่าน้าแกน่าจะ เกรงใจป้าแกที่ว่าก่อนแกจะเสียนะครับ ก็ไม่ได้คิดจะจัดการเรื่องราวหรือว่าให้ป้าเซ็นโอนให้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คิดว่าไม่คิดว่าพี่น้องที่คลานตามกันมาแต่ละคนนะครับ หรือลูกหลานนะครับ จะมาทำกันได้ถึงขนาดนี้นะครับ นี่แหละครับชีวิตจริงนะครับ ยิ่งกว่าละครจริงๆนะครับ เรื่องที่ไม่คาดคิดนะครับ เรื่องที่พี่น้องอาจจะไม่ทำกันนะครับ ก็ มันเกิดขึ้นจริงๆกับคนใกล้ตัวจริงๆนะครับ ฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ได้อย่างดีนะครับ ถ้า มีที่ดินก็ จัดการถ้าจะแบ่งให้ลูกให้หลาน หรือว่าให้ลูกเรา ก็จัดการให้มันชัดเจนนะครับ ว่าจะแบ่งให้ใครทำพินัยกรรมทำเอกสารอะไรให้ชี้ชัดไปเลยนะครับ ว่าใครควรจะได้อะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบกรณีแบบนี้นะครับ กลายเป็น อาศัยช่องโหว่ของกฎหมายนะครับ คือคนบางคนมันคิดไม่เหมือนกันนะครับ มองว่า เอ่อเรื่องที่ทำเนี่ยมันถูกต้องนะครับ แต่คนนอกคนที่ไม่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะพูด ว่าทำไมถึงมาทำกันแบบนี้นะครับ มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ ก็ไม่รู้จะปิดจบยังไงนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า มีทรัพย์สินยังไงก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ เป็นเอกสารให้ชัดเจนได้ยิ่งดีนะครับ อย่าให้มันเกิดปัญหาเหมือนเช่นกรณีครอบครัวแบบนี้ของครอบครัวนี้อีกนะครับ ก็หวังว่าเรื่องราวที่ได้นำมาเล่ามันจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ